สวัสดีครับทุกคน ตอนเช้าวันนี้ ผมก็เลยเห็น แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ ผมก็เลยมาตามหาผู้สาวผมสุดที่รักคุณภรรยาของผมครับผม เมื่อกี้นี่ผมเห็นแม่บัว ลงจากมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยไปไหน ผมก็เลยตามหาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปทักทายคนคนหนึ่ง Hello, it's me, มามี
สวัสดีค่ะ
อ้าว เจ้าเป็นคนไทยบ่
ข้อยเป็นคนอีสานภาคอีสาน
โอเค ถ้าอย่างงั้นเนี่ยคอยถามหน่อย คุณแม่พอเห็นแม่บัวเดินมาแถวนี้บ้างไหมครับ
บ่เห็น
โอ้ตาย ถ้างั้นให้ผมไปหาที่ไหนดีเนาะ
โอ้ยไปรอตามหาเอาเองโลด
โทรศัพท์ก็ไม่มี
เอา
ไม่เป็นไร
เราจะโทรหาได้ยังไง
โอเค สวัสดีครับคุณที่รัก
สวัสดีค่ะ
ยังไงยังไง ผมจำคนไม่ผิดหรอก
เหรอ
ที่รักผมก็คือที่รักผม อ่ะเราทักทาย FC หน่อยสิ สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บทุกค่ น วันนี้ คู่รักต่างวัย คุณแม่บัวกับคุณนางจ๊อบครับผม เราสองคนรักแท้ รักแล้วลาด่างแล้วเราก็ไม่ด่าง
ค่ะ
ผมจะอยู่เคียงข้างคุณแม่ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ ผมดูหน้าตาคุณแม่ใช่ไหม คุณแม่คิดมากเลยครับ
ค่ะ
อย่าคิดมากนะ คนคนนี้ ถ้าจะทำให้ คุณแม่มีความสุขนะครับผม
จ้า
เหมือนที่ FC ทุกท่าน คอยชมผมมาว่าน้องจ๊อบดูแลแม่บัวดี ยังไงผมจะทำอย่างดีที่สุดนะครับผม เพราะว่า คุณแม่บัวคนไทยคนท่านนี้คนหนึ่ง มาเป็นแฟน ชาวมอญนะครับ เรารักกันให้เหมาะสมมากค่ะน่ารักมาก จักรวาลเนี่ยนะครับผม อันนี้คือภาษามอญรักหมดหัวใจนะครับผมประมาณนี้ สัญญา อันนี้ผมพูดเจน ไม่ใช่คนเทน และไม่ใช่สร้างเรื่อง อันนี้มาทำให้ FC รักเจนรักแท้ คุณ FC ที่บ่มีคู่นี่ ดูน้องจับตัวอย่างเอานะครับ เวลาเรียกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอย่าเรียกคนเพชรนะ ขอให้ข้ารักจริงๆนะครับผม คนเรานี่ ถ้าอยากจะเจอ น่ารักน่ารักเนี่ย ผมกับแม่บัวนี่ แม่บัวก็คือทำบุญ ผมก็คือทำบุญ
ไม่เห็นจะโดนแหละ
บุญให้เรามาเจอกัน
จ้า
บุญวาสนามาเจอกันตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ
บ่เห็นกัน
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่ง
ก็บ่เห็นเจ้าจะเชื่อ
จ้า ต่อไปนี้แม่บัวก็จะไม่คิดมาก เพราะว่าแม่บัวได้ยินคำยืนยันจากปากน้องจ๊อบแล้ว แล้ว FC ทุกคนเป็นพยานให้แม่บัวนะคะ ภูมิใจกับแม่บัว ดีใจกับแม่บัว ว่ามีหนุ่มน้อยคนหนึ่งมารักแม่บัวจริง แล้วก็ให้คำมั่นสัญญา คนทั่วทั้งโลกเป็นพยานให้แม่บัวนะคะ
จ้า
แม่บัวก็ภาคภูมิใจ อบอุ่นใจ แม่บัวก็จะไม่คิดมากอีก
จ้า เดี๋ยวเราจะไปดูของแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับผมทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะครับผม